สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วกาญจน์ นายแพทย์โดยเสด็จในราชการเฉพาะกิจ เรื่ององค์จอมทัพไทย ผู้ไม่เคยทรงทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เหตุการณ์ที่ ประทับใจ และน่าระทึกใจอย่างยิ่ง ที่ผมจะนำมาเล่าก็เป็นเหตุการณ์ ที่รัชกาลที่สิบ ได้เสด็จออกส่งงาน ในภาคใต้สมัยที่มีการ ก่อการร้าย กันอย่างรุนแรง ทันทีหลังจาก การสิ้นพระชนม์ของ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตในภาคใต้ หลังจากนั้น พระองค์ท่านก็ได้เสด็จไปส่งงาน โดย ไปประทับ ที่ ฐานปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สี่ ซึ่งระหว่างที่ไปถึง ก็มีการบรรยายสรุปตามระเบียบ ในขณะที่มีการบรรยายสรุปกันอย่าง เคร่งเครียด ก็มีเสียงวิทยุเข้ามาว่ารายงานมาว่า มีการปะทะกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในบริเวณอำเภอ ใกล้เคียงกับเวียงสะและบ้านซ่อง ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีทหารของเราบาดเจ็บสิบ สิบนายด้วยกัน พระองค์ท่าน มีรับสั่ง ให้ยุติในการบรีฟบอกกับที่ประชุมว่า ทหารของเราบาดเจ็บ เราต้องลงไปช่วยนำมารักษาพยาบาลให้ได้ จากนั้นก็ส่งนำ เฮลิคอปเตอร์เฉพาะกิจ ไปรับผู้ป่วยในที่เกิดเหตุการนำเฮลิคอปเตอร์ไปรับผู้ป่วยถึงร่วมสิบท่านเนี่ย อาจจะน้ำหนักเกิน พิกัดที่ควรแต่ว่า พระองค์ท่านรับสั่งว่าเราต้องทำ แต่โดยที่ระมัดระวัง โดยการถอดเอาของหนักๆเช่น ประตูเก้าอี้เอาออกแล้วผู้ที่ปฏิบัติงานก็จำกัดจำนวน และจอดไม่ได้ก็ใช้วิธีฮอปคือโดดลงไปแล้วก็อุ้มเอาคนไข้ขึ้นมาทั้งหมด รวมเป็นประมาณสิบคน โดยสวัสดิภาพถึงยังโรงพยาบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี